สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้ว มนุษย์เป็นสัตว์สังคมและก็ต่างมีความรู้สึกอยากเป็นที่ยอมรับ ทำตามคนอื่นที่คนอื่นทำ เพราะนั่นคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เราไม่อยากทำอะไรที่แปลกแยกออกมา ก็เคยมีประสบการณ์เมื่อมัธยมเพื่อนชวนโดดเรียนเราก็โดดเรียน ถึงเราจะไม่อยากโดดแล้วครูที่สอนจะเสียใจแต่เราก็เลือกโดดตามเพื่อนใช่ไหมคะ เพราะไม่อยากเป็นคนเดียวที่แปลกแยกนั่นเอง หลายครั้งถ้าเราพบว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น มีอีกหลายคนที่กำลังทำอยู่ด้วยเหมือนกัน เราจะไม่รู้สึกเลยว่านั่นเป็นสิ่งที่ผิดใช่ไหมคะ เพราะถ้าคนรอบตัวเรากินบุฟเฟ่ต์กินอาหารเยอะๆ ไม่ออกกำลังกาย เราจะกินแบบนั้นบ้างก็ไม่ผิด เพราะว่าทุกคนทำกันแบบนี้ พฤติกรรมของคนใกล้ชิดรอบตัวเราเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดจะลดน้ำหนักขึ้นมา เราต้องสู้กับแรงต้านทานปริมาณมากจากคนรอบข้างใช่ไหมคะ จากการวิจัยที่ได้ติดตามคนที่อาศัยอยู่ในเมืองฟาร์มิงแฮมเนี่ยมา สามสิบสอง ปีจำนวน หนึ่งถึงสองพัน คนพบว่า ภาวะอ้วนสามารถกระจายติดต่อถึงกันได้เหมือนโรคไข้หวัดใหญ่ ผู้หญิงที่มีพี่สาวน้องสาวที่อ้วนมีความเสี่ยง ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ้วนได้เหมือนกัน และผู้ชายที่มีน้องชายพี่ชายอ้วน มีความเสี่ยง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะอ้วน และใครที่มีเพื่อนสนิทเป็นคนอ้วนมีความเสี่ยงอีก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ้วน ไม่ใช่แค่ความอ้วนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงพฤติกรรมด้านสุขภาพอื่นๆ อย่างเช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หากมีคนรอบตัวที่ดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ในเมื่อสิ่งเหล่านี้สามารถแพร่กระจายติดต่อกันได้เหมือนกับโรคติดเชื้อ พฤติกรรมที่ดี อย่างการเลิกเหล้า เลิกบุหรี่ การลดน้ำหนัก ก็สามารถแพร่กระจายได้เช่นเดียวกันจริงไหมคะ ถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พยายามมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จเราก็จะได้รับอิทธิพลมาด้วย ดังนั้นความสัมพันธ์จะเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้นะคะ เพราะพฤติกรรมเหล่านี้แพร่กระจายผ่านทางความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และขึ้นอยู่กับว่าเราชอบคนคนนั้นมากแค่ไหน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราควรตัดความสัมพันธ์กับเพื่อนๆคนคนนั้นไปเลยนะคะ แต่เราต้องจำกัดเวลาที่เราอยู่ด้วย หรือระวังความคิดของตัวเองให้มากๆ เวลาที่เราได้ยินพวกเขาพูด ให้พยายามใช้เวลากับคนที่ช่วยดึงเราขึ้น ฉุดเราขึ้น ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น ไม่ใช่ดึงเราลง แต่ถ้าเราหาคนที่สนับสนุนเราแบบนี้ไม่ได้ อย่างน้อย ให้อ่านหนังสือดีๆ อ่านบล็อกที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เลิกติดตามบุคคล ในโซเชียลมีเดีย เลือกติดตามโซเชียลที่มันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ก็เหมือนกับการคบเพื่อนที่เราได้ยินความคิดความเป็นอยู่ของเขาอยู่ตลอด การอ่านหนังสือหรือการดูคลิปวิดีโอก็เหมือนการได้รับรู้ความคิดความเห็นของเพื่อนเรานั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ลืมว่าตัวเราเองก็ส่งผลกับพฤติกรรมของคนอื่นด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ให้คนรอบข้างเห็นเป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ อะไรที่สมควรจะทำให้เป็นปกติ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจนสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้เช่นกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆ ออกมาอีกหน่อยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ